ใครที่ชอบกินมื้อหนักนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพุงเยอะหน้าท้องเยอะนะคะ แล้วก็ขับถ่ายยากมากๆเลยนะคะ พี่สาวแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ พี่สาวแนะนำตัวน้อง C plus plus นะคะ ตัวนี้ซึ่งจะไปช่วยในเรื่องของอาทำให้เรา ลดน้ำหนักของเราได้ด้วยนะคะ ภายในหนึ่งคืนนะคะ เราสามารถที่จะ รุ่งเช้ามาเราขับถ่ายของเสียออกมาทำให้เรา มีพุงของเราลดลงนะคะพุงของเราลดลงเมื่อเราทานอย่างต่อเนื่อง ตัวนี้นี่คือเป็นสินค้าว้าวมากๆเลยนะคะ ที่พี่สาวประทับใจมากๆ ก็จะมาบอกทุกๆคนนะคะว่าตัวนี้ใครที่ชอบกินมื้อหนักหรือว่ามีพุงอึดอัดนะคะ เดินอึดอัดแล้วก็หน้าท้องเราเยอะมากๆ ไม่รู้จะแบบหาทางออกช่วยยังไงนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นผสานด้วยโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกนะคะมันไปช่วยในเรื่องของระบบลำไส้นะคะ ทุกคนค่ะไปช่วยในเรื่องของระบบลำไส้แล้วก็ทำให้เราขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ร่างกายของเราสะอาด เมื่อร่างกายของเราระบบขับถ่ายดี ร่างกายของเราลำไส้ของเราสะอาดนะคะสุขภาพของเราก็จะดีและเราก็จะได้หุ่นตามมาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะพี่สาว ก่อนกินเมื่อเดือนกุมภานะคะ พี่สาวไม่ได้เป็นหน้าท้องแบบนี้นะคะ หน้าท้องไม่ได้เป็นราบขนาดนี้นะคะ คือพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นสินค้าว้าวมากนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันเผื่อใครที่มีปัญหาเดียวกันกับพี่สาวนะคะ ชอบกินเยอะกินแบบไม่อั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายยากหน้าท้องเยอะ และก็อึดอัดนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ วิตามินซีเข้มข้นที่ผสานด้วยโปรไบโอติก นอกจากจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราช่วยในเรื่องของลำไส้แล้วนะคะ มันยังจะมาช่วยในเรื่องของผิวของเราด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ผิวของเราจะสวยใสนะคะ ใครที่เป็นผิวหมองคล้ำหรือว่าผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ผิวก็จะลื่นนะคะ แล้วก็ขาวใส ตัวนี้ก็คือไม่ใช่เป็นแค่วิตามินซีที่สร้างภูมิคุ้มกันทั่วไปเหมือนกับ ทั่วๆไปนะคะ ก็ได้ทั้งสุขภาพและก็ได้ทั้งผิวค่ะ และก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสุดว้าวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ โปรโมชั่นสุดว้าวมากๆเลยนะคะ มีทองให้หนึ่งบาทด้วยนะคะ แล้วก็ต่อที่สองนะคะ เราจะได้จากตัว C plus plus นะคะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เรากินทั้งทีเราก็ สวยทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งผิวแล้วก็มีรายได้เข้ากระเป๋าด้วยค่ะ